โอ้ยยายน้อยทำอะไร
มาจิ้มหอยให้หน่อย
หาหอยเหรอ
ได้ดิหอยเด้อหอยเด้อค่ะเด้อ
หากินแบบธรรมชาติค่ะทุกคนค่ะยายหน่อยงุ้มหอย น้ำธรรมชาติ
มาเด้อค่ะ
คลองธรรมชาติ
หอยไม่ได้ซื้อ
หอยไม่ได้ซื้อ หอยไม่ได้ซื้อหางมตามทุ่งนานี่แหละจ้ะวิถีธรรมชาติบ้านเราวันนี้มาพอกับช่องรุ้งซ่าพาแซ่บอีกแล้วค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาข้างนอกนะคะมาเก็บ อะไรเอ่ยนี่มาดูค่ะ ทุกคนรู้จักนี้ไหม อันนี้คือมะขามเทศจ้าแต่ภาษาอีสานเอิ่นบะขามแปรนะคะทุกคนค่ะ จะเอาไปกินกะลาบปลาแดกค่ะทุกคนค่ะแจ่วบองนี่ค่ะ จะเอาไปกินกับแจ่วบองนะ ไปดูว่ารสชาติยังไงค่ะ มีอีกไหม ระวังหนามนะทุกคน หนามจะแหลมมากนะ อุ้ย ระวังหนามนะหนามเยอะมากไปทางนี้ค่ะ ได้แล้วค่ะ คนอันนี้คือต้นดอกคูณนะคะจังหวัดขอนแก่นจะมีต้นดอกคูณเป็นเอกลักษณ์นะ นี่คือต้นราชพฤกษ์หรือต้นดอกคูณนะคะดอกจะเหลืองอร่ามแบบนี้ จะออกดอกช่วงสงกรานต์ช่วงเดือนห้านะคะสวยมาก อันนี้ยังออกไม่เยอะ สักพักจะออกเยอะมาก เดี๋ยวแม่จะยืนอยู่นะ
ควายมองหน้า
นี่คือวิถีธรรมชาติบ้านนานะคะทุกคนค่ะ ที่บ้านก็สิเลี้ยงควายเนาะ จะมีเลี้ยงควายแล้วก็จะมีแม่นามีการทำมาหากินมีการ มีการหากินตามธรรมชาตินี่คือธรรมชาติบ้านนานะ
เป็นอุโมงค์เลยเมื่อกี้ ต้นไม้ใหญ่ ดูเขาปลูกข้าวโพด
ได้อะไรคะ <laughs> เราจะขึ้นยังไงก่อน อ้อย แต่ตอนที่แม่เด็ก
กันบ้า ดึง เพราะมันจอดอยู่เฉย <laughs> ถ่ายเราใช่ไหม
แอนไปเก็บลูกนั้นให้หน่อยสิ ฮึบ ฮึบ จะได้ไหม เด็กเก็บมะขามเทศอึบ หนึ่งสอง สาม หนึ่งสอง สอง สามในที่สุดก็ไม่ได้ต้องใช้แม่แล้วแหละอ่ะถือไว้
ดึงอันนี้ให้
ไหน
ดึงอันนี้ ดึงอันนี้ให้
อันไหนคะ อันนั้นคืออะไรคะอันนี้ใช่ไหม นี่